กิจกรรมที่จัดขึ้นเมื่อวานนี้นะคะที่ริมทะเลสาบสงขลากันบ้างค่ะจังหวัดสงขลาก็มีการจัดงานนะคะว่ายน้ำข้ามทะเลสาบสงขลาหรือว่า Singora Lake Swim สองพันยี่สิบสอง นะคะพร้อมขับเคลื่อนและก็ฟื้นฟูเศรษฐกิจในพื้นที่จังหวัดสงขลาค่ะโดยเมื่อวานนี้นะคะก็มีนักการเมืองชื่อดังอย่างคุณกรณ์ จติกาวนิชนะคะก็ลงพื้นที่สมัครร่วมแข่งขันในเวทีนี้ด้วยค่ะ เดี๋ยวเมื่อวานนี้นะคะในช่วงเช้าบรรยากาศที่บริเวณด้านหลังโรงสีแดงนะคะฮับโฮหินบนถนนนครนอกอำเภอเมืองจังหวัดสงขลาค่ะก็มีพิธีเปิดกิจกรรมว่ายน้ำข้ามทะเลสาบสงขลา Singora Lake Swim สองพันยี่สิบสอง ค่ะโดยมีทางด้านของคุณอำพลพงษ์สุวรรณรองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาเดินทางไปเป็นประธานในการเปิดงาน สำหรับกิจกรรมการว่ายน้ำข้ามทะเลสาบในครั้งนี้นะคะก็จัดแข่งขันออกเป็นสองระยะประกอบด้วยระยะสองกิโลเมตรและก็ระยะห้ากิโลเมตรค่ะเส้นทางในการแข่งขันว่ายน้ำเริ่มจากบริเวณโรงสีแดงฮับโฮหินไปยังชุมชนบ้านหัวเขาของอำเภอสิงหนครจังหวัดสงขลาค่ะโดยมีนักกีฬาสมัครเข้าร่วมแข่งขันหนึ่งร้อยห้าสิบคน พร้อมกับมีการจัดทีม lifeguard นะคะมาจากหลายภาคส่วนดูแลความปลอดภัยอย่างใกล้ชิดให้กับทีมนักกีฬาตลอดเส้นทางของการแข่งขัน สำหรับกิจกรรมว่ายน้ำข้ามทะเลสาบสงขลานะคะในครั้งนี้ถือเป็นการขับเคลื่อนและก็ฟื้นฟูเศรษฐกิจภายในจังหวัดสงขลาค่ะไม่ว่าจะเป็นการแข่งขันกีฬาหรือกิจกรรมอื่นๆซึ่งตอนนี้นะคะในช่วงของการระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ในพื้นที่ ต่างๆของประเทศไทยก็ยังคงเจออยู่แต่ว่าเรื่องของการจัดกิจกรรมนะคะกระตุ้นเศรษฐกิจส่งเสริมการท่องเที่ยวก็จำเป็นจะต้องตัดอย่างต่อเนื่องค่ะภายใต้มาตรการป้องกันอย่างเคร่งครัด โดยเฉพาะในครั้งนี้นะคะก็จัดขึ้นค่ะในพื้นที่จังหวัดสงขลาแล้วก็เป็นการจัดกิจกรรมอย่างต่อเนื่องซึ่งปีนี้นะคะมีนักกีฬาที่สมัครเข้าร่วมแข่งขันทั้งสองระยะจำนวนหนึ่งร้อยห้าสิบคนค่ะแล้วก็ในครั้งนี้นะคะก็มีนักกีฬาจากทั้งในพื้นที่และก็นอกพื้นที่อย่างเช่นรอบนี้เนี่ยก็มีนักการเมืองอย่างคุณกรณ์ จติกาวนิชนะคะมาสมัครเข้าร่วมแข่งขันนะคะในส่วนของการแข่งขันว่ายน้ำสง Singora Lake Swim สองพันยี่สิบสอง ด้วยซึ่งทางด้านของการจัดกิจกรรมครั้งนี้ก็เป็นไปด้วยดีนะคะเจ้าที่บอกว่าการจัดกิจกรรมก็เป็นไปภายใต้การดูแลนะคะของเจ้าที่ lifeguard อย่างใกล้ชิดไม่มีเหตุการณ์ความเอ่อเรียกว่าไม่ปลอดภัยเกิดขึ้นนะคะแล้วก็การแข่งขันครั้งนี้หลายคนบอกว่าปีหน้าเองก็อยากจะให้มีกิจกรรมดีๆแบบนี้เกิดขึ้นอีกค่ะ